ทุกๆวันของคุณน่าเบื่ออย่างนี้หรือเปล่า ลองออกจากชีวิตที่น่าเบื่อแล้วไปพบกับสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะพบว่ามีหลายสิ่งอีกมากมายรอให้คุณไปสัมผัส บางคนเลือกที่จะเดินตามใคร แต่ผมเลือกที่จะเดินตามใจ สนุกกับอิสระที่คุณออกแบบได้ และอย่าลืมใส่ใจกับคนรอบข้างของคุณ และอย่าลืมแบ่งเวลาสักนิดมาให้กับคนนี้
ตัวเองเอาอีกดีนะนะขออีกคำนึงนะนะ
ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงคนนี้ วันทูคออิสระดังใจคุณ